สวัสดีครับ สมชายธรรมใจ กลุ่มคนเลี้ยงผึ้งโพรงท่าปลาอุตรดิตถ์ คนเลี้ยงผึ้ง ผึ้งเลี้ยงคน คนและผึ้งรักโลกวันนี้จะพามาดู วิถีชีวิตของผึ้งตอนเช้าๆ เขาจะ ออกมาเก็บ เกสรดอกหญ้านะครับ เพื่อ นำกลับไปสะสมเป็นอาหารไปเลี้ยงดู ตัวอ่อนเลี้ยงดูลูกๆของเขาที่อยู่ในรังเดียวกันนะครับ พี่น้องจะเห็นนะครับว่า หญ้าที่เป็นวัชพืช นะครับ ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่จะต้องกำจัด ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ แต่สำหรับผึ้งแล้ว คือสิ่งที่ มีความจำเป็นและมีความสำคัญกับเขา เห็นไหมฮะว่า เราไม่ต้องหาอาหารให้กับเขาครับ เขาหาเองครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ที่อยากจะนำมาแลกเปลี่ยนครับ